บีทีวีแจกทอง แจกทอง แจกทอง สมาชิก บีทีวี ทั้งรายเก่ารายใหม่ ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับทองได้ทุกเดือน รวมมูลค่ากว่า 300,000 บาท กติกา เพียงแค่มารับคูปองลุ้นทองคำที่ บีทีวี สำนักงานใหญ่สาขานาเกลือ เขียนชื่อที่อยู่ตั้งนะโมสามจบอธิษฐาน แล้วหย่อนกล่องสาธุสาธุ รีบๆหน่อยจะได้รวยๆกันทั่วหน้า
ทุกธุรกิจของคุณจะเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ทุกธุรกิจของคุณจะเป็นที่ยอมรับของคนทุกคน และทุกธุรกิจของคุณจะเป็นที่สุดของธุรกิจชั้นนำในพัทยาบางละมุง มอบความไว้วางใจให้เราเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ที่จะทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตต่อไปในทุกช่วงรายการคุณภาพของ บีทีวี ข่าวสารรอบวันทันเหตุการณ์กับเปิดห้องข่าว บีทีวี เกาะติดทุกสถานการณ์เจาะประเด็นที่น่าสนใจกับประเด็นเด็ด 11 โมง 7 วัน 7 อย่างที่จะพาไปชมชิมช็อปและสาระน่ารู้ต่างๆในท้องถิ่น สนใจติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 085 970 9706 และ 038 225 333 บีทีวี สื่อดีที่รักคุณ
แต่ว8เพิ่มเติมว00ว8เพิ่มเติมว00
กลับเข้ามาสู่ประเด็นเด็ด 11 โมงจากบางละมุงเคเบิลทีวีกันต่อครับ สดจากที่นี่ 11:30 น.โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกับรองผู้บังคับการกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 2 รักษาราชการแทนผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยา วันนี้เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของการจราจรนะครับที่หลายๆสายท่านสมาชิกนะครับได้โทรศัพท์เข้ามานะฮะพูดคุยเกี่ยวว่าซอยเขาน้อยซอยเขาตะโลซอยสยามคันทรีคลับเนี่ยปัญหารถติดทำไมมัน ไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลเลยหรือว่ายังไงทำให้รถติดเนี่ยค่อนข้างบ่อยและก็มากเกือบจะทุกวันด้วย นับวันจะทวีเพิ่มความรุนแรง อันนี้ในความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยสายให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ โทรศัพท์เข้ามาผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์ 0859709706 หากมีคำถามนอกเหนือจากที่เราจะได้คุยกันนะครับ เปิดสายให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ได้คลายข้อสงสัยตรงนี้ และวันนี้ประเด็นเด็ด 11 โมงครับ ได้รับเกียรติจากพันตำรวจเอกชัชวาลย์ พิสุทธิวงศ์รองผู้บังคับการกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 2 รักษาราชการแทนผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยามาร่วมในรายการกับเรา สวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับจริงๆแล้วท่านก็เป็นคนในพื้นที่พัทยาอยู่แล้วนะครับ
ครับสวัสดีครับน้องพยัพ สวัสดีครับ ครับ
เมื่อก่อนก็อยู่ที่เมืองพัทยา
ครับ
ตอนนี้ไปอยู่เป็นรองผู้บังคับการแล้วก็มา รักษาราชการแทน
รักษาราชการแทนครับ
นะครับ เป็นไงฮะพัทยาเมื่อก่อนกับตอนนี้แตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็ความหนาแน่นของประชากรนะครับความเจริญก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างมากครับใน10
ครับ ครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะมากครับ
ครับโดยเฉพาะรถติดเนี่ยเห็นว่าเกิดจะทุกวันเลยนะฮะ
เราปัญหาเยอะเยอะมากครับเยอะมาก
ครับผมเนี่ยมันจะเป็นปัญหาที่ว่าหลายสายที่โทรศัพท์กันเข้ามานะครับว่าเพราะอะไรซอยเขาน้อยซอยเขาตะโลหรือว่าซอยสยามคันทรีคลับจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะทราบหรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านนะครับอยากจะทราบนะครับพื้นที่กำหนดที่ชัดเจนนะฮะว่าส่วนไหนเป็นส่วนหน้าที่รับผิดชอบของสภ.บางละมุงส่วนไหนเป็นหน้าที่รับผิดชอบของสภ.เมืองพัทยาครับท่าน
ครับ ก็จริงๆแล้วของพัทยาเนี่ยนะครับความรับผิดชอบเนี่ยของผมทิศเหนือก็ตั้งแต่ซอยโพธิสารนะครับทิศใต้ก็ไปจดนาจอมเทียนตรงหน้าโรงแรมซิกมานะครับ
ครับ ครับ
ในส่วนตะวันออกเนี่ยก็คือบนถนนสุขุมวิททั้งเส้น
ครับ
นะครับแล้วก็ตะวันตกก็เป็นชายทะเลทั้งหมดนะครับ
อ๋อครับ
ทีนี้ในส่วนที่ปัญหาที่คุยกันเรื่องวันนี้ที่จะคุยกันเนี่ยในส่วนของถนนทางรถไฟ
ครับ ฮะ
นะครับก็เป็นส่วนของหนองปลือส่วนหนึ่งแล้วก็ของบางละมุงส่วนหนึ่ง
อ๋อ ครับ
นะครับแต่ถ้าสยามคันทรีคลับเขาน้อยเขาตะโลเนี่ยก็จะมาขึ้นกับหนองปลือนะครับ
ขึ้นอยู่กับหนองปลือ
ครับผมครับ
นะครับและในส่วนโดยภาพรวมเราทำความเข้าใจร่วมกันนะครับว่า ในกรณีที่ ปัญหารถค่อนข้างที่เยอะอยู่แล้วนะครับหลายสายหลายจุดไม่เพียงแต่3ซอยหลักเท่านั้นที่หลายคนประสบปัญหาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นสาย2เองก็ตามนะฮะหน้าวัดชัยเองก็ตามนะครับรถติดหน้า
ครับ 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 ครับ
Walking Street ตรงนี้นะครับหลายเสียงที่โทรศัพท์เข้ามาว่าเอ๊ะไม่ค่อยจะเห็นเจ้าหน้าที่เข้าไปลงดูแลเท่าไหร่เนี่ยท่านจะมีข้อชี้แจงยังไงดีฮะท่าน
ครับ คือตั้งแต่ก่อนผมมาเนี่ยผมก็เจอปัญหานี้เพราะผมก็เป็นคนอยู่ซอยเขาน้อยนะครับเราก็ต้องใช้เส้นทางการจราจรแล้วเราก็เจอปัญหาว่าการจราจรติดขัดจริงๆเยอะเยอะมากทีนี้เราเป็นคนพื้นที่เราก็รู้ซอยเล็กๆเราซอกแซกได้เราก็ไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่
ครับ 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 ครับ
แต่คนที่ไม่รู้แล้วก็ต้องวิ่งเส้นทางหลักเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาเบื่อหน่าย นะครับผมมาเจอปัญหาก็คุยทางเมืองพัทยาทางอำเภอเนี่ยก็ได้รับเรื่องร้องเรียนเรื่องจราจรเนี่ยปัญหามาก ผมก็เลยปรับปรุงงานจราจรนิดหนึ่งกำชับว่า
ครับ
เราต้องเพิ่มความเข้มในเรื่องของการบริการเรื่องการจราจรนะครับเพราะว่าเมืองพัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยว แต่ก่อนเนี่ยรถติด
ครับ
ไม่เห็นตำรวจ
อืม
ชาวบ้านก็ท้อใจเหมือนกันตำรวจไปทำอะไรกันหมดนะครับผมมาผมก็บอกว่าไม่ได้นะ
ครับ <laughs> ครับ ครับ
รถติดคุณต้องแสดงตัวคุณจะโบกคุณจะต้องยืนโบกต้องจัดการจราจรถึงแม้ว่ามันจะติดแต่มีตำรวจคอยอำนวยความสะดวกเนี่ยทุกคนก็ยังชื่นใจแต่ถ้าไม่เห็นตำรวจเลยเนี่ยมองไปมันก็ไม่ได้เรื่องสักทีแล้วหนำซ้ำยิ่งกว่านั้นคือพอรถเคลื่อนตัวไปได้ไปเจอตำรวจจราจร
อืม ครับ อืม ครับ ฮะ อืม
แต่ดันไปจับ ออกใบสั่ง
นั่นน่ะอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนเนี่ยเสียงค่อนข้างเยอะมากเลยฮะ
ในถนนเนี่ยแห ละก็ เลยเป็นปัญหานะครับตอนนี้เนี่ย
อ่า
ผมกำชับสารวัตรจราจรแล้วก็เรียกประชุมจราจรทั้งหมดละ
ครับ
ในชั่วโมงเร่งด่วนในช่วงภาวะวิกฤตของแต่ละวัน
อืม
โดยเฉพาะวันหยุดและวันหยุดยาวเนี่ยที่มีรถมากเนี่ย ผมห้ามเด็ดขาดที่ตำรวจจะไปคอยไล่จับเขาไปออกใบสั่งไม่คุณต้องมาอำนวยความสะดวกจราจรทุกจุดทุกแยกต้องมีตำรวจ
อืม อืม ต้องดูก่อนนะฮะว่าอันไหนที่มันแน่นหนาของยวดยานพาหนะคุณต้องไปดำเนินการตรงนี้ก่อน
ครับ ต่อไปแล้วก็ต้องจัดชุดสายตรวจจราจร
อืม
มีนายตำรวจเป็นหัวหน้านะครับมีกำลังพร้อมแล้วก็ตรวจตระเวน
ครับ
จุดไหนที่มีปัญหาจราจรปั๊บต้องลงไปบริหารจัดการ ต
อืม้
องถ้าสัญญาณไฟไม่แมทกับปริมาณรถ
ครับ
ปรับสัญญาณไฟด้วยมือ ถ้าปรับสัญญาณไฟด้วยมือไม่ได้เขาตั้งเป็นอัตโนมัติคุณต้องเอาตำรวจไปใช้สัญญาณมือแทนสัญญาณไฟ
อืม
ก็ต้องเร่งรัดจุดไหนเกิดต้องไปจุดนั้นครับ
ครับ อีกฮะ ครับอีกนิดนิดอีกนิดหนึ่งฮะท่านบอกว่าท่านอยู่ซอยเขาน้อย
ครับ
รถติดนั่งฮะเวลาจะออกมา
โอ้ปัญหาเยอะ
<laughs> ท่านมีความคิดยังไงฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้
<laughs> เยอะ คือปัญหาตรงทางรถไฟเนี่ยมันเป็นปัญหาที่แก้ยากนะเพราะว่ามันเท่ากับมีสี่แยกสองสี่แยกไปซ้อนกันโดยเว้นช่องคือถนนรถไฟเท่านั้นเองนะครับ
ฮะ ครับ
แล้วก็ถ้าไม่มีตำรวจคอยไปจัดการจราจรเนี่ย ทุกคนก็อยากจะไปเร็วก็ไม่ลดลาวาสอกก็เสียบได้ก็เสียบนะครับทีนี้เท่าที่ผมดูเนี่ยทุกวันนี้ช่วงเย็นช่วงเช้าเนี่ยก็เริ่มมีตำรวจจราจรแล้วก็มีอาสาเข้าไปคอยดูแลอยู่ทั้งหนองปลือ
อืม ครับ อืม
ท่านผู้กำกับสมนึกท่านก็ใส่ใจเรื่องนี้
ครับ
ก็เป็นปัญหาก็คุยกันอยู่เพราะว่าถ้ามันติดพันแล้วมันก็จะติดพันทั่วเลย
อืม
มันก็จะออกมาข้างนอกด้วยครับก็จะมีตำรวจจราจรแล้วก็ต้องอย่างน้อยฝั่งละคนแล้วต้องสัญญาณต้องแมทกัน แต่นี้จะแก้ปัญหาในระบบจริงๆเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดไม่มีตำรวจเนี่ยทุกคนต้องมีจิตสำนึกในการขับรถ
ใช่ฮะ
คือก็ไปถึงปั๊บเนี่ยพอถึงทางแยกเนี่ยถ้าคุณดูแล้วถ้ารถคุณเข้าไปในทางแยกแล้วคุณยังไม่สามารถไปได้เพราะติดคันหน้าเนี่ยคุณต้องอย่าไป
อืม
คุณต้องหยุดในเส้นที่ควรจะหยุดแล้วก็ให้รถที่ทางอื่นเนี่ยเขาสามารถโฟล์ไปได้
อืม แต่ตอนนี้ฮะเป็นสี่แยกตรงนั้นมันจะพ่วงกันค่อนข้างเยอะคือต่างคนต่างไปอ่ะแล้วก็มันไม่มีป้ายหรือว่าไม่มีอะไรที่มันบ่งชัดว่า
ใช่ นี่ไงครับ ใครควรจะไปก่อน
โลโก้โลอาใช่คนไหนควรจะหยุดคนไหนควรจะไปก่อนตรงนี้มันจะมีปัญหาต่อเนื่องอย่างนี้ฮะอย่างนี้ผมก็ต้องเรียนสอบถามไปทางสภ.หนองปลือเพราะตรงนั้นเป็นเขตรับผิดชอบของหนองปลือนะฮะ
ครับ ครับ ของเพิ่งคือจริงๆแล้วเนี่ยพรบจราจรซึ่งเราใช้ บังคับในการขับรถเนี่ยเขาจะบอกละเอียดยิบเลย
ครับ
ถ้าคนได้ศึกษารถคันไหนมาถึงทางร่วมทางแยกต้องให้รถที่ทางอยู่ในทางร่วมทางแยกเนี่ยปาดไปก่อน
อืม ครับ
นะครับถ้าเป็นทางเอกทางโทเนี่ยก็ต้องรถให้รถทางเอกไปก่อนทางโทหยุดรอนะครับแต่ตรงเนี้ยผมดูแล้วจุดเนี้ยเขาไม่ได้กำหนดไว้ว่าเป็นทางเอกทางโทเพราะว่า
อ่า ครับ ครับ อืม
ไม่มีป้ายบอก
อืม
คือป้ายทางเอกทางโทเนี่ยจะเป็นป้ายเหมือนสี่แยก
ครับ
แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งใหญ่อีกเส้นหนึ่งเล็กเขาจะบ่งบอกเส้นใหญ่นะคือทางเอก
อืม ครับ
แต่ผมก็มาดูเรื่องสัญญาณไฟนะครับสัญญาณไฟเนี่ย ตรงจุดนั้นเนี่ยเขาจะกำหนดไว้แล้ว
อืม
สัญญาณไฟถ้าเป็นถนนเลียบทางรถไฟเนี่ยจะได้เป็นทางเอกเพราะว่าไฟกระพริบเตือนเนี่ยใช้สีส้ม นะครับถ้าเราสังเกตเห็นดีๆเราจะเห็นว่าใช้ไฟกระพริบเตือนด้วยสีส้มแต่ถ้ามาจากซอยเขาน้อยข้างในหรือจากสุขุมวิทเข้าไปเนี่ยจะกระพริบเตือนด้วยไฟสีแดง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วทางเอกเนี่ยก็คือถนน
อืม เลียบทางรถไฟ
เลียบทางรถไฟซึ่งควรจะให้ทางนั้นไปก่อนแต่ก็ยังว่าละครับก็บางทีประชาชนเราไม่รู้ใช่ไหมครับใครมาถึงก่อนก็อยากไปบางทีมาถึงที่หลังแต่มีจังหวะก็ไปมันก็เลยเกิดการพันกันเพราะมันไม่ใช่รถทางตรงอย่างเดียว
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับครับ
มันต้องเลี้ยวด้วยเนี่ยครับ
ถ้าอย่างนี้นะในส่วนตัวของท่านความคิดของท่านเองนะครับควรที่จะมี สัญญาณไฟจราจรหรือว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาคอยดูแลในช่วงเวลาที่คนใช้รถใช้ถนนเยอะอันไหนน่าจะดีกว่ากันหรือว่ามีมาตรการอย่างไรมีแผนรองรับยังไงฮะที่จะดี
ก็ ผมว่าน่าจะต้องใช้ตำรวจเพราะว่าถ้าใช้สัญญาณไฟจราจรเนี่ยมันบางทีมันปรับมันไม่แมทกับปริมาณรถ
ครับ
นะครับมันเป็นระบบอัตโนมัติแล้วบางครั้งจราจรใช้ไฟอย่างเดียวก็ติดครับก็ต้องใช้ตำรวจช่วยแต่ต้องใช้ตำรวจทั้งสองจุดสองฝั
อืม อื่
งของถนน
ม
แล้วในอนาคตเนี่ยถ้าเป็นไปได้เราก็อาจจะต้องเอาเรื่องที่มันเป็นความเดือดร้อนเนี่ยเสนอทางเมืองพัทยาอาจจะต้องจัดยูเทิร์นซึ่งนอกเหนือจากทางแยกเพราะส่วนใหญ่ที่ติดเนี่ยไม่ได้ติดรถทางตรงนะถ้าตรงไปผัดกันไปเนี่ยมันก็ไม่ติด
ครับ อืม ครับ อืม
แต่บางคันจะต้องเลี้ยวแล้วมันไปตัดหน้ารถทางตรงเข้าใจไหมครับแต่ท้ายมันออกไม่ได้ทางนู้นก็ไปไม่ได้เลี้ยวก็เลี้ยวไม่ได้มันเลยขวางพันกันไปหมดเพราะฉะนั้นควรจะต้องมีจุดไหนเพิ่มเติมอาจจะไม่ใช่ตรงจุดทางแยก
ครับ ฮะ อืม ครับ อืม ฮะ
ไปทำเป็นจุดยูเทิร์นว่าถ้าคุณจะไปแล้วคุณต้องเลี้ยวขวาเนี่ยคุณเลี้ยวไม่ได้คุณต้องเลี้ยวซ้ายไปก่อนแล้วไปยูเทิร์นแล้วค่อยไปตัดทางตรงอะไร
ครับ อืม ครับ ผมว่ามองถึงปัญหานะถ้าทุกคนมีจิตสำนึกในการใช้รถใช้ถนนนะครับอันนั้นมันน่าจะเป็นส่วนช่วยมากเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับฉะนั้นนะฮะท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่มีปัญหาค้างคาใจนะฮะสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาสอบถามท่านได้นะครับท่านใจดีตอบได้ทุกคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับอีกคำถามหนึ่งนะฮะที่หลายคนเนี่ย
นี่อันนี้สำคัญที่สุด สำคัญที่สุด สำคัญที่สุดครับ
เอ๊ะมันเจอบ่อยเหลือเกินทำไมตั้งด่านเยอะจังเลยอันนี้มีแผนมาตรการเพื่อความปลอดภัยหรือว่าอะไรยังไงทำไมมันเยอะเกินนะฮะ
คืออย่างนี้ผมเรียนชี้แจงการตั้งด่านตั้งจุดสกัดเนี่ยนะครับมันมีอยู่2ลักษณะ
ครับ ครับ
ในส่วนของงานป้องกันปราบปราม
ครับ
ก็มุ่งเน้นในเรื่องของการป้องกันอาชญากรรม
อืม
จุดตรวจจุดสกัดเนี่ยเป็นจุดสำคัญหนึ่งเป็นจุดที่ตำรวจแสดงตัวให้เห็นว่ามีตำรวจทำงาน นะครับตำรวจอยู่ตรงไหน โจรก็ไม่กล้าทำผิดตรงนั้นนะครับส่วนหนึ่งส่วนที่สองเนี่ยในการ ป้องปรามอาชญากรรมเนี่ยการใช้ยานพาหนะที่ไม่ถูกต้องนะครับคนร้ายเนี่ยที่จะใช้รถ มาก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์ก็ดีจี้เขาก็ดี ส่วนใหญ่รถก็จะไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
นะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนบ้างอะไรบ้างเพราะนั้นในเรื่องของการป้องปรามเนี่ยสายตรวจเหนืองานปเนี่ยจะตั้งจุดตรวจจุดสกัดเพื่อป้องกันอาชญากรรมนะครับการตรวจของเขาก็จะเน้นไปที่หลักฐานของรถคุณถูกต้องไหมไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนค้นอาวุธมีอาวุธไหมมียาเสพติดไหมก็จะเน้นไปทางนั้นนะครับแต่ในเรื่องจุกจิกเรื่องจราจรไม่มีใบอนุญาตขับขี่หรืออะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยบางทีไม่มีพรบก็จุดนั้นก็จะไม่ยุ่ง
ครับ อืม อืม ครับ อืม แต่ส่วนมากเนี่ยส่วนมากที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนมาเนี่ย
เพราะเป็นเรื่องของการ ครับ
<coughs> เกือบจะทุกคันน่ะเน้นหนักไปเรื่องของหมวกกันน็อกใบขับขี่บ้างก็คือถ้าสมมุติว่าพูดตามภาษาชาวบ้านนะฮะท่านก็คือแบบว่าเอ๊ะทำไมมุ่งแต่จับอย่างนี้อย่างเดียวเสียค่าปรับอยู่นั้นตลอดและโดยเฉพาะชาวต่างชาติเนี่ยเอ๊ะทำไมต้องเพ่งเล็งแต่ชาวต่างชาติ
อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของด่านจราจรแล้ว
ครับ
ถ้ามุ่งเน้นเรื่องนี้นะครับอย่างที่ผมพูดตะกี้ชุดแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม
อืม อืม
ชุดนี้เป็นเรื่องของจราจรคือปัญหาของคนที่ฝ่าฝืนกฎหมายจราจรเนี่ย
ครับ
เราต้องเข้าใจว่าเยอะมากเยอะมากจริงๆแล้วก็จุดหนึ่งเนี่ยก็เป็นปัญหาให้เกิดรถติดการจราจรติดอุบัติเหตุจราจรซึ่ง
อืม
รัฐบาลเนี่ยมุ่งเน้นในการแก้ไขเรื่องปัญหาของอุบัติเหตุจราจร
ครับ อืม
ปัญหาของอุบัติเหตุจราจรที่เขาจะต้องเอากฎหมายจราจรเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเพื่อความปลอดภัยก็เนี่ยเรื่องหมวกนิรภัย
อืม ครับ อืม
เพราะว่าปีปีหนึ่งประเทศไทยสูญเสียกับอุบัติเหตุแล้วก็มีผู้บาดเจ็บ มีผู้เสียชีวิตเนี่ย คดีจราจรเนี่ยมากกว่าคดีอาชญากรรม 4เท่าตัว
จริงๆแล้วทุกคนเขาก็ทราบอยู่แล้วเขาก็ต้องปฏิบัติตัวอยู่แล้วเพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุนะฮะ
ครับครับ ครับครับ ขับรถเร็วขับรถไม่มีญาติขับขี่
อืม ครับ
เนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของจราจรละ
อืม
นะถ้าเป็นรถยนต์ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยเขาก็จะมุ่งเน้นจราจรก็จะต้องไปดูแลเรื่องนี้
ครับ อืมอืมอืม
นะครับ แต่ถามว่ามันเยอะไหมก็เยอะเยอะครับเยอะมาก
แต่เราเข้าใจบทบาทของทางเจ้าที่ตำรวจนะครับเพราะว่าปัญหาในเมืองพัทยาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็เลยมีการที่จะคุมเข้มเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับอีกหนึ่งคำถามนะฮะที่หลายคนยังสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายจราจรที่หลายคนเนี่ยยังไม่ค่อยจะเข้าใจนะครับบทบาทของตำรวจนะฮะในขณะที่มีการเรียกรถมอเตอร์ไซค์จอดเพื่อที่มีการค้นดูใต้เบาะว่าเป็นยังไงหรือว่าไม่สวมหมวกกันน็อกเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถที่จะดึงกุญแจจากรถมอเตอร์ไซค์ได้เลยหรือเปล่าฮะ
ครับเยอะมาก ครับ ครับ กรณีอย่างนี้เนี่ย ต้องใช้ดุลพินิจนิดหนึ่งนะครับส่วนใหญ่แล้วปกติตำรวจทั่วๆไปก็ไม่ได้ทำเสมอไปกรณีที่จะทำก็คือการจะดึงเนี่ยก็คือดูพฤติการแล้วอาจจะหลบหนี
อืม
คือหลีกเลี่ยงการหลบหนีเท่านั้นเอง
ก็ไม่ใช่ทุกรายนะฮะ
ไม่ทุกรายครับไม่ทุกรายครับก็ส่วนใหญ่พอเรียกจอดปั๊บจอดแล้วไม่ดับเครื่องอย่างเงี้ยตำรวจบางทีก็ต้องไปปิดกุญแจดับแล้วถ้ามีพฤติการดูแล้วถ้าอาจจะหลบหนีได้เราก็ต้องดึงกุญแจออกป้องกันการหลบหนีเท่านั้นเองครับก็ไม่มีอะไรนอกจาก
ครับยืนยันว่าอย่างนั้นนะฮะ อ๋อ อันนี้ต้องเรียนย้ำนะครับสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะก็คงจะได้กระจ่างแล้วนะครับว่าเอ๊ะทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการดึงกุญแจออกจากตัวรถนะฮะเพราะว่าก็อย่างที่ท่านบอกนะครับว่าบางทีเป็นบุคคลเอ๊ะเราน่าจะมีการสอบสวนหรือว่าตรวจสอบกันสักนิดนึงเพื่อความปลอดภัยกับหลายๆคนนะฮะ
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องนี้แหละฮะว่า บทบาทการทำหน้าที่ของตำรวจเราก็เข้าใจแล้วนะครับแล้วอยากจะสื่อไปถึงท่านผู้ชม สื่อไปถึงชาวบ้านสื่อไปถึงผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างไรที่จะทำความเข้าใจร่วมกันกับบทบาทของเจ้าที่ตำรวจในสภ.เมืองพัทยาครับท่านครับ
ครับผมอยากอย่างนี้ ถ้าเรา ทำถูกต้อง
ครับ
นะครับก่อนคุณจะสตาร์ทรถเนี่ยคุณตรวจสอบก่อนคุณสวมหมวกกันน็อกคุณมีใบอนุญาตขับขี่รถคุณติดแผ่นป้ายทะเบียนมีสำเนาทะเบียนรถติดตัวคุณขับตามกฎจราจรคุณไม่ต้องกลัวตำรวจเลย
ครับ ครับ
ไม่ต้องกลัวจะเจอด่านกี่ด่าน10ด่าน20ด่านเจอไปเลยตำรวจจะเรียกตรวจกี่ครั้งถ้าเราถูกต้องเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ต้องห่วง
ใช่ไหมฮะมันก็เห็นได้อย่างชัดเจนใครไม่ใส่หมวกเขาก็ต้องโดนอยู่ดีอ่ะ
ถูกครับถูก ก็ต้องโดนอยู่ดีครับแต่ทีนี้ปัญหาเรา คือนิดว่าออกไปนิดเดียว
ครับ
คงไม่เจอตำรวจหรอกไปได้พอไปแล้วมันเจอก็ต้องโดนครับ
ครับ
ก็พยายามจะผมก็เท่าที่มารักษาการก็พยายามจะควบคุมจราจรก็ว่าคุณจับเขาก็ได้แต่ให้มันสุภาพแล้วก็ชี้แจงเขาด้วยว่าทำไมถึงต้องจับแล้วเขาผิดอะไรคือต้องให้ความชัดเจนกับเขา
ครับ ครับ
แล้วก็พูดจาที่มันไพเราะสุภาพนะอ่อนนอกแข็งในเนี่ยผมว่าก็ทุกคนเข้าใจ
<laughs> ครับผม ครับเพราะจริงๆจริงๆแล้วนะครับปัญหาในเมืองพัทยาค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายนะครับเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยแบ่งเบาภาระของตำรวจได้
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
รู้ตัวนี้ออกจากบ้านมาเนี่ยคุณพร้อมหรือยังใบขับขี่สวมหมวกกันน็อกอันนี้คือความปลอดภัยของคุณเองทั้งนั้น
ครับครับ
นะครับอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านอย่างไรดีฮะเกี่ยวกับที่เราจะต้องปฏิบัติตัวหรือว่าทำตัวอย่างไรเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับท่านครับ
ก็เนี่ยอย่างที่พูดอย่างที่พายัพพูด
ครับ ครับ
จิตสำนึกเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
ฮะ
เราต้องมาดูกันว่าพัทยาเนี่ยมันเป็นเมืองท่องเที่ยวนะ
ครับ
แล้วถ้าเราทำเมืองท่องเที่ยวของเราให้ดีเรียบร้อยสะอาดน่าเที่ยว
ฮะ ครับ
นักท่องเที่ยวก็จะหลั่งไหลมานะครับไม่ว่าจะเรื่องของความปลอดภัยเรื่องความสะดวกสบาย
ครับ
ทุกคนอยากมาเที่ยวแล้วมีความสุขเขาก็อยากมา
ครับ
ทีนี้มันจะทำยังไงให้ปัญหาโดยเฉพาะในเรื่องการจราจรเนี่ย
ครับ
มันเบาบางผ่อนคลายลงทุกคนต้องมีจิตสำนึกต้องมาช่วยกันทำเพื่อบ้านเรานะครับ
ครับ ครับ
คนที่เคยขับรถนึกจะมักง่ายอยากจะจอดตรงไหนก็จอดนะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการรถสองแถวก็ดีอยากจะรับคนโดยสารส่งคนโดยสารจอดฝั่งขวาก็จอดเลย
ครับ ครับ
ครับแบบจอดกันสเปะสปะมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ซิกแซกย้อนศรจนเดี๋ยวนี้ฝรั่งย้อนตามกันบานเลยก็ติดนิสัยคนไทยเราต้องมีจิตสำนึกเรามาช่วยกันทำยังไงทำให้บ้านเมืองเราเนี่ยมันเรียบร้อย
ครับ ครับ ครับ
น่าเที่ยวแล้วตัวคุณเองก็หนึ่งปลอดภัยสองคุณไม่ต้องไปเสียค่าปรับไม่ต้องโดนจับ
ครับ
และนี่เป็นสิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นถ้าทุกคนสามารถรักษาเคารพกฎกติกามารยาทกฎจราจรได้ตำรวจก็ไม่ต้องไปหนักทางนั้น
ครับ อืม ครับ
นะครับเราก็ไปเน้นในเรื่องของการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมดูแลรักษาความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สิน
อืม อย่างอื่นอีกเยอะเลย
ซึ่ง อย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ตำรวจน่าจะทำมากกว่า
ครับ ครับ
นะครับ
ปกติเนี่ยสายเข้ามาเนี่ยโทรศัพท์มาร้องเรียนค่อนข้างเยอะวันนี้ท่านมาไม่มีใครกล้ามาหรือเปล่าท่านใจดีอะ
ครับ
นอกเหนือจากเรื่องของการจราจรที่เราพูดเบาๆวันนี้นะครับโอกาสต่อไปก็คงจะได้พูดถึงในส่วนต่างๆในการปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางสภ.เมืองพัทยาเองก็มีการเปิดเว็บไซต์สำหรับผู้ที่มีการร้องเรียนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะเป็นช่องทางหนึ่งฮะ
ครับ ครับ ครับครับมีครับมีครับอยู่ก็เปิดเว็บไซต์ของโรงพักนะครับก็พัทยาชลบุรี
ครับ
Police Station นะครับก็เปิดเว็บเข้าไปแล้วก็โทรศัพท์สายตรงซึ่งผมเปิดเอาไว้รับการร้องเรียนหรือการแจ้งเหตุอะไรอย่างเดียวซึ่งเราไม่ใช้ในการโทรออกจะรับสายเข้าอย่างเดียวก็มีอยู่2เบอร์
อืม อ่าครับ ครับ
นะครับก็เบอร์แรกนะครับ038 424 186 นะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์มือถือนะครับ 082 7999 แล้วก็111ครับเบอร์จำง่าย
ครับ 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 ครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อาชญากรรมก็ดีนะครับจะแจ้งเบาะแส
ครับ
จะชี้แนะหรือจะร้องเรียนเรื่องปัญหาการจราจรก็ใช้เบอร์นี้ได้ครับ
อืมครับ
แล้วเราก็โดยเฉพาะถ้าจราจรติดขัดตรงไหนที่มันชักนานผิดปกติละหรือไม่เห็นตำรวจโทรเข้าเบอร์นี้เลย
ครับ โทรเช็คก่อน
โทรเข้าเบอร์นี้เลยครับ
นะครับท่านพร้อมนะฮะแล้วตอนนี้มีสายจากผู้ชมทางบ้านนะครับถ้าสามารถตอบคำถามได้นะฮะเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะเชิญเลยครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับอ๋อครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่บุภานะเจ้าเก่า
ครับผมยังไงฮะพี่บุภามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะ
<laughs> จะ ขอ ค่ะใช่จะขอชมขอให้ทางท่านตำรวจช่วยอยู่ตามจุดเวลารถติดนะคะเพราะรู้สึกเขาจะประชาชนจะกลัวตำรวจมาก
ครับ
ว่า ถ้าออกจากซอยบ้านนี่ไม่เจอตำรวจนี่รู้ทันทีเลยว่ารถติดเนี่ยรู้เลยว่าข้างหน้าไม่มีเจ้าหน้าที่แน่นอน
<laughs> อืม
ไปแล้วก็แซงกันก็อยากให้อยู่แล้วก็ตรงจุดตรงสี่แยกพัทยากลางนะคะปากซอยสยามคันทรีคลับอ่ะก็ไม่ทราบว่าอย่างรถบัสเนี่ยนะคะเคยเจอหลายครั้งจะทิ้งรถวิ่งหนีหลายครั้งแล้วเหมือนกันคือเลี้ยวมา
อืม
ซอยเราก็เล็กอยู่แล้วอ่ะเขาตีโค้งเข้ามาแล้วคนที่รถติดอยู่จะเลี้ยวซ้ายด้วยแต่ตรงผ่าไปเนี่ย มันทิ้งรถมันถอยรถไม่ได้นะคะบางทีเขาขับนี่คือเขาเลี้ยวเขาไม่ได้กลัวข้างหน้าเลยว่ามีรถติดอยู่รถติดไฟแดงอยู่อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะตรง สี่แยกไฟแดงตรงบิ๊กอายอะค่ะ
ครับ
ดิฉันเป็นแม่ค้านะคะจะกลับบ้านนี่ติดตรงนั้นบางทีไฟฝั่งดิฉันเขียวละยังจ่อตูดกันมาอยู่เลยค่ะแต่ถ้าวันไหนมีตำรวจนะ ไม่มีอะสบายไฟเขียววิ่งและอีกอย่างหนึ่งเห็นภาพหนึ่งค่ะว่าอันนี้ขอชมเชยเลยมีตำรวจอยู่ท่านหนึ่งค่ะที่ตกป้อมอะจูงพวกรัสเซียพวกแขกอะ ข้ามถนนมาฝั่งทางตลาดนี่ดิฉันเห็นแล้วโอ้กำลังรถติดๆแล้วเห็นภาพนี้อยากเห็นอย่างนี้ทุกวันนะคะคือช่วย
อืม ครับ พี่บุภากำลังจะบอกว่าถ้าสมมติมีตำรวจมาดูแลตรงนี้ทุกวันน่าจะเป็นสิ่งที่ดี่ใช่ไหมฮะท่านฮะจะตอบยังไงดีครับ
นะ ใช ใช่ค่ะ
ครับก็ขอ
ขอชมเลยค่ะข
ครับก
ออ็ยากให้มีตำรวจนะคะ
คุณบุภาครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ให้ความคิดเห็นมาก็ขอรับนะครับก็ขอน้อมรับไปแล้วก็จะไปกำชับตำรวจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็พยายามจะให้อยู่ครับครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะถ้าวันไหนออกไปเห็นตำรวจเดี๋ยวพี่ต้อมนี่จะดีใจมากเลยค่ะ
ครับ ครับครับผมขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ครับพี่บุภาขอบคุณ
มากนะ
ขอบคุณครับ
ครับ
คะฝากดูแลด้วยค่ะขอบคุณมากค่
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ะ
ครับ
ผมขอบคุณครับท่านรับปากแล้วฮะเดี๋ยวก็คงจะเพิ่มความสะดวกสำหรับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับสายอื่นๆนะเพิ่มเติมนะครับสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาได้นะครับ085
สวัสดี สวัสดีค่ะ